เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
ได้ไหมคะ43 บาทจ้า
กาแฟนมสด
เอาขนมปังสองอัน ค่ะ 150ปังเอาไส้อะไรจ๊ะ อันนี้ไส้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นเนยจ้ะ เอาเนยก็ได้ค่ะ ค่ะเนยสองอัน อันนี้ไส้อะไรอะคะ อันนั้นพริกเผาจ้ะ
เอาหมูหยองจ้ะ
มีหมูหยอง เอาเนยก็ได้ค่ะ
เลยนะ
เอาเลย
จ้ะสามอันนะคะ
เจ๊เอากี่อันจ๊ะ
เอาเนยสองอันพริกเผาอันหนึ่ง
แต่ใช้พริกกล่องเดียวได้ไหม
ได้ได้
มาแล้วมาแล้วโชคมาแล้ว นำโชค
ค่ะ ขอบคุณมากจ้ะ กาแฟ
เอากาแฟแล้วก็นม
ชมพู
นมสดน้ำแดง
สั่ง
39 บาทจ้ะ
เอาเลย
รอให้บัตร
แล้วก็น้ำแดงแก้วมา
ค่ะแดงโซดาเหรอจ๊ะ แดงโซดาเนาะ
แดงนมนะ
อ๋อ เป็นสองแก้วสามแก้ว
ไอ้นั้นเช้าก็ติดต้องแก้ว
จ้ะ
ร้าน
ค่ะเนยนมสามอันนะคะ เนยสามอันด้วย
เลยกี่อันจ๊ะ
ค่ะ แยกค่ะแยกถุงไหมคะหรือใส่กล่อง
ใส่กล่องเดียวเลย
ก็ไม่ติดแล้ว
เอาไปกินมาใส่ถุงไปแล้ว
ไอ้นั้นนะก็เป็นร้านอะไรเลย
ไปเรียน3 วันแล้วก็กลับมาก็โทร ไปแล้วไปปีหน้า
ไปจะได้กับมึงแล้ว
134จ้ะ
อันนี้ก่อนนะครับ 134 บาท
จ้ะ
เอาฟังก่อนนะ
พี่ระวังหก นะไปไหน
ถามแล้วถามแล้วเว้ยเออไม่ธรรมดาเลย
ไปไหน
ถามเลย
นั่นแน่
แต่กับใครไม่เล่น
เล่นกับคนหล่อไหมล่ะ
ถามเลย
ค่อยกินก็
เดี๋ยวย้ายเสร็จ
นี่อยากเป็นเค้กป่ะจ๊ะ
แก้ว
อร่อย
เย็นนะไม่เป็นไร
ได้
ค่ะ จ้า
น้ำขวดนึงเลยพี่
จ้า เอาน้ำให้น้ำส้ม
ลูกเอาน้ำ
เอาอะไรใส่ถุง
เอาหลอด
กาแฟกับน้ำอะไร
แฟกับน้ำ 45จ้า
45 บาทจ้ะ อ้าว เอาหลอดด้วย
เอานมด้วยนมด้วย
วันนี้ขายของป่ะเนี่ย
ขาย โอ้ยเดี๋ยวนี้สายทุกวัน
เอานมให้ด้วย
ไม่ไหว เดี๋ยวนี้พ่อไปตั้งร้านในตี 5ไปทำเคลียร์ ต้มของให้อะไรให้เขาช่วย พอไปขายไป
อ้าวขนมด้วยอ้าว
มาตลาด ไม่ไหวขอบคุณครับครับยังสวัสดีครับยัง
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
ไหนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไง
ครับครับก่อน
แล้วครับ
อะไรนะลูก
กินนมไป
กินขนมปังกินก่อนกินก่อน
เอาอะไรนะกาแฟสอง
กาแฟสองนมเย็นหนึ่ง
จ้า แล้วจ้า
สาวสาว อะไรนะ เหนือรถไม่ทำอะไรอ่ะก็เขากลับมาแล้วเนี่ย
ใครอ่ะ
สาว
อ๋อสาวเหรอ
อ้าวเธอมองแกเลยแฟนไม่อยู่นะ
เดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
แฟนไม่อยู่ แล้วแฟนเขาใช่ปะ เธอหนูแฟนไม่อยู่นะตรงเนี้ย
<laughs> สังขยาใบเตยนะครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครับ สวัสดีลุงด้วยสวัสดีลุงด้วย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับไปสวยแล้ว
ครับสวยๆแล้ว
นี่ไปบอกหวยให้ลูกค้าหนูถูก
เหรอ
เขาไม่เคยถามเราแต่ลุงคนเนี้ยเขาเป็นผู้รับเหมา
อ๋อ
แต่ปุ๊บเขาเนี่ยอาทิตย์เนี้ยเขาก็มาซื้อน้ำทุกวัน ซื้อน้ำให้ลูกน้องกินด้วยอ่ะเขาก็บอกว่าเอ้ย หวยออกอะไรวะ60 กว่าแล้ว
มีของก่อนนะ
มันก็บอก89 89ถามเป็นอาทิตย์ก็89มีเมื่อวานอ่ะที่มาถาม มันบอกไม่บอกแล้ว
เขาบอกไปแล้วใช่ป่ะ
บอกไปแล้ว
แล้วลุงบอกเออไม่ แค่หนบแล้วเนี่ยแล้วยังอยู่เลย
เดี๋ยวใกล้วันค่อยถามดีกว่าถ้างั้นน่ะ
เลยบอกว่า มันก็เลยบอกว่า เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นไม่เช้าซีแล้ว เออ89นะ ถ้าถูกนะมันชอบอะไรเขาว่าหันมาถามหนูว่าอ๋อมันชอบเล่นรถคันใหญ่ๆพวกแมคโครพวกอะไรอะเขาบอกเออให้กูถูกนะเขาเป็นคนพูดไม่ค่อยเพออะ ให้กูถูกนะเออเดี๋ยวกูจะซื้อให้
เดี๋ยวถึงวันก่อน
หนูถามมันก็บอก89แต่หนูไม่เล่นหนูไม่ชอบ
ถึงวัน
เดี๋ยวงวดหน้ามาบอกลุงด้วยนะ โชค
ลุงบอกว่าไง
มาบอกลุงด้วยนะงวดหน้านะ
โอเคไหม
ถูกบ่อยเหลือเกินเนี่ยบอกแม่นมาก
โอเคไหม
ไม่เมื่อวานไม่ได้มาไงก็เลยไม่ได้ถาม
ลูกมันไม่หมดเลย ลูกเยอะมาก
ชาละลายหมดแล้ว
ปลา
บายลูก
ไม่ได้ซื้อไก่เลย ซื้อไก่ก่อน
ไม่ไก่เหรอ เดี๋ยวรอไปเตยอยู่ไม่ได้ส่ง ใช่ครับหน้าร้านทอง นี่ก็เป็นขนมปังนึ่งนะครับ ของร้าน ขนมปังนางฟ้ากาแฟนมสดน้องเรนเดียร์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังอบนะครับ หอมมากนะครับกลิ่นหอมมาก ท่านใดที่ยังไม่เคย ทานก็ลองมาชิมดูนะครับ ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า นี่ก็เป็นกาแฟครับ กาแฟก็อร่อยครับ กาแฟนมสดนะครับ นมสดแท้นะครับ นี่ก็ลูกค้า สั่งนะครับ หลายแก้วเลยนะครับ 4-5 แก้ว แต่ละคนนะครับ ช่วงเช้าๆจะ นี่นะครับ มีชานมแล้วก็มีกาแฟ โปรตีนไมโลโกโก้หลายเมนูนะครับ ช่วงเช้าๆ เดี๋ยวรอขนมปัง อบแป๊บนึงนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยทานก็มาได้นะครับ แม่ค้าเปิดดูที่เสร็จยัง นี่นะครับ นี่นะครับขนมปัง สุกแล้วสุกแล้ว หอมมากนะครับ ท่านใดที่อยู่ ไกลๆก็ได้กลิ่นเปล่าครับ หอมมากๆ ผมอยู่ใกล้นี่ก็โหฉุนกลิ่นข้าวจมูกหอมขนมปัง นี่นะครับ เป็นนมเนยนะครับ เราจะใส่นมข้นหวานเข้าไปสักหน่อยหนึ่งจะเพิ่มรสชาติขึ้นมาให้หอมอร่อยนะครับ เดี๋ยวผมต้องไป ส่งกาแฟให้ลูกค้าก่อนนะครับเพราะสั่งไว้หลายแก้วเหลือเกิน นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่อยากทานก็เชิญได้นะครับ อยู่ที่ตลาดปฐมมงคลนะครับ ขายทุกวันนะครับ สวัสดีครับ